หากอยากเปลี่ยนสไตล์เมคอัพจากสายฝอไปเป็นสายเกาหลีแล้วล่ะก็ สีลิปสีชมพูพีช Smoke Pink จากแบรนด์ 3CE นี้จะพาทุกคนไปเปลี่ยนการแต่งหน้าให้ดูหวานขึ้นค่ะ ด้วยเนื้อสีที่จัดเต็มแล้วยังให้การทาที่ไหลลื่นไม่มีสะดุดแถมยังไม่ทำให้ปากเป็นคราบพร้อมให้เม็ดสีที่ทาแล้วชัดเจน โดยไม่ต้องทาซ้ำหลายรอบอีกทั้งแพ็กเกจก็น่ารักและทำให้เห็นปริมาณของลิปที่ใช้ไปอย่างชัดเจน ในส่วนของผู้ใช้จริงต่างปลื้มในเนื้อสีที่สวยและติดทนกันมาก แต่เพื่อไม่ให้ริมฝีปากแห้งอย่าลืมทาลิปบาล์มบำรุงก่อนทากันนะคะ ลิปโทนชมพูจากแบรนด์ของวัยทีนอย่าง 4U2 ที่ขยันออกลิปสติกมาหลากหลายให้ผู้หญิงได้สวยกันในราคาที่น่าคบ สีแนะนำคือ V55 Teen Pop เป็นลิปสีชมพูกะปิหวานหวานที่จะปลุกหัวใจของคุณให้มีความน่ารัก น่าหยิกและสร้างกิมมิคให้กับริมฝีปากดูชิค ด้วยเนื้อสัมผัสบางเบาไม่หนักทำให้ติดทนและไม่เกิดคราบมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ช่วยให้ความชุ่มชื้น นอกจากนี้โทนสีนี้จะช่วยขับให้ผิวของคุณดูสว่างขึ้น และทำให้ฟันดูขาวขึ้นอีกด้วยค่ะ แม้ปริมาณที่ให้มาจะน้อยไปแต่เรื่องความสวยไม่ยอมแพ้ใครนะคะ ลิปสติกเนื้อครีมที่แบรนด์เรียกว่า เนื้อชาย เป็นตัวใหม่ล่าสุดให้เนื้อสัมผัสไม่หนาหนัก ดูบางเบาและมอบความเปล่งประกายแบบมีมิติ จึงทำให้ริมฝีปากดูสวยเย้ายวนมีส่วนผสมของกรดไฮยาลูรอนิกและวิตามินอีช่วยคงความชุ่มชื้นอย่างยาวนาน สีติดทนนานปกปิดได้มิดและเหมาะกับสาวทุกผิวสีที่แนะนำคือสี Trailblazer ซึ่งเป็นลิปสีชมพูพีชระเรื่อ เหมาะกับการทาแบบ Everyday Look แนวสาวออฟฟิศตามสไตล์ของ Bobbi Brown หากใครที่มองหาสีใหม่ๆบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ทำให้ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ ลิปสติกจากแบรนด์ที่โด่งดังในแฟชั่นรันเวย์และได้รับเสียงตอบรับจากสาวทั่วโลก ด้วยการออกสีลิปมาในโทนที่ใช้ได้ใน Everyday Look สี Twig ถือเป็นลิปสติกสีชมพูกะปิที่สวยมาก จนทุกคนต่างชื่นชอบในเม็ดสีที่ติดทน เนื้อสีแน่นทาแล้วไม่มีเพี้ยน นอกจากนี้เนื้อยังเนียนนุ่มติดทนนานและมีสารบำรุงให้ริมฝีปากไม่แห้งแตก แถมสีนี้ยังเป็นสีที่บรรดาบิวตี้บล็อกเกอร์ต่างประเทศนิยมใช้ เพราะให้สไตล์สีที่สวยไม่เหมือนใคร หากอยากเป็นสาวลุคสายฝอเบาฝอเบาต้องลองสีนี้แล้วคุณจะหลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้นเลยค่ะ ลิปสติกจากแบรนด์ดังที่ขึ้นชื่อในเรื่องของสีสันที่ไม่ยอมใคร ได้ผลิตลิปสติกเนื้อ matte ที่ให้ความคมชัด เม็ดสีแน่นและให้คุณสวยได้เหมือนสาวนิวยอร์ก สีแนะนำคือ 04 Easy Berry ลิปสีชมพูกลีบบัวสำหรับสาวสายหวาน มอบความ cute ด้วยสีที่ช่วยสูบฉีดความกระปรี้กระเปร่าของคุณให้คืนมา เนื้อสีกลบสีปากได้หมดสาว ปากคล้ำก็ทาได้เม็ดสีทาแล้วเนียนและไม่ตกร่องมาในราคาสุดคุ้มโดยไม่ต้องจ่ายแพง ผู้ใช้จริงบอกว่าเนื้อสีติดทนและเนื้อไม่ร่อนออกมาอาจมีกลิ่นของลิปที่แปลกนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด